พอผมอ่านคำคำเอกสารการสู้คดีของพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับก็ ผมเรียนจริงๆนะถ้าใครสนใจวิชานิติศาสตร์นะครับดาวน์โหลดไปแล้วลองศึกษาเลยนะครับนี่มันเป็นหนังสือเรียนเป็นตำราเรียนเป็นบทความวิชาการขนาดย่อมๆเขาสู้คดีไปตั้งแต่เรื่องของเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเขาสู้คดีไปตั้งแต่เรื่องกระบวนการในชั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาสู้คดีไปตั้งแต่บอกว่าพรรคของเขานั้นสิ่งที่คุณกำลังกล่าวหาต่างๆมันไม่ใช่เป็นการกระทำของพรรคมันเป็นการกระทำของปัจเจกบุคคลเขาต่อสู้ไปตั้งแต่ว่าสิ่งที่กล่าวหาว่าพรรคเขาเสนอแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนั้นจริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการนิติบัญญัติมันไม่ใช่เรื่องของการล้มล้างการปกครองเขาสู้กันไปถึงขนาดบอกว่ามาตรการการยุบพรรคเนี่ยต้องใช้เท่าที่จำเป็นใช้อย่างระมัดระวังใช้อย่างเป็นข้อยกเว้นเป็นมาตรการสุดท้ายและต้องเป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนนะครับดังนั้นผมเห็นว่าเขาสู้ประเด็นเนี่ยครบถ้วนทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เวลา อะไรก็ตามที่ไปอยู่ในศาลนะครับอำนาจศาลก็จะเป็นคนตัดสินนะครับว่าวินิจฉัยอย่างไรซึ่งในท้ายที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตอบประเด็นข้อโต้แย้งเหล่านี้ของพรรคก้าวไกลทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเป็นตามหลักการวิธีพิจารณาความแล้วการตอบในผ่านคำวินิจฉัยเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการตอบพรรคก้าวไกลเท่านั้นมันไม่ใช่เป็นการตอบคณะกรรมการการเลือกตั้งเท่านั้นแต่มันเป็นการตอบประชาชนตอบสังคมด้วยเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกลที่เขามีสมาชิก หลายหมื่นคนเป็นคดีเกี่ยวกับการยุบพรรคก้าวไกลที่เขาเพิ่งได้รับการเลือกตั้งผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว สิบสี่จุดสี่ ล้านเสียง สส หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนและก็เป็นพรรคการเมืองอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย